สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตกแต่งหน้าเว็บไซต์เราด้วย Layout เริ่มต้นมาเราก็เปิดเว็บ Google Sites เราขึ้นมาครับ Layout ที่ Google Sites จัดเตรียมไว้ให้เราก็มีหลายรูปแบบครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปแบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ หน้าต่างแรกนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดไฟล์มีเดียจากเครื่องของเรา ตัวอย่างนี้ผมก็จะแทรกรูปภาพนี้ครับ ก็จะได้รูปภาพมาที่เว็บไซต์ของเราครับ ผมก็จะยกเลิกการครอบตัด ส่วนหน้าต่างที่สองผมก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกคลิปจาก YouTube ครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราค้นหาคลิปใน YouTube ตัวอย่างนี้ผมก็จะไปค้นหาคลิปในช่องของผมนะครับ เราก็พิมพ์วิดีโอที่เราต้องการค้นหาเสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหาครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการ ส่วนหน้าต่างที่สามผมก็จะแนะนำวิธีการแทรกแผนที่ครับ แผนที่ตรงนี้ เราก็ป้อนแผนที่ที่เราต้องการให้คนเข้าชมเว็บไซต์ของเราได้รู้เส้นทางครับ เราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Enter ครับ ก็จะมีหมุดมาปักตำแหน่งที่เราค้นหา เราก็สามารถย่อขยายแผนที่ตรงนั้นได้และสามารถเคลื่อนย้ายหมุดไปตำแหน่งที่ต้องการได้ครับ เมื่อเราย้ายไปตำแหน่งที่ต้องการตามความต้องการเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเลือก แผนที่ของเราก็จะแสดงอยู่หน้าต่างตรงนี้ครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นมุมมองของเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ตัวอย่างที่สองนี้ก็จะเป็นมุมมองของแท็บเล็ตครับ และตัวอย่างสุดท้ายนี้ก็จะเป็นมุมมองของโทรศัพท์มือถือครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ก็รบกวนท่านกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ